สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Corner มุมของคนรัก Arsenal กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ช่วงสงกรานต์นะครับแอบหนีไปเล่นน้ำมานะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปช่วงที่เจอกับเรอัลมาดริดเลยนะจริงๆ ช่วงนี้ก็มีวันไหลอีกนะครับแต่ก็ขอพักไว้ก่อน มาลุยกันต่อในสัปดาห์นี้นะครับกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 33 หลังจากที่เราชื่นมื่นกับชัยชนะต่อเรอัลมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยไอ้ปืนใหญ่ Arsenal ของเรานะครับมีคิวบุกไปเยือนพอร์ตแมนโรดบ้านของม้าขาวอิปสวิชทาวน์ในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน เวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับเป็นคริสคาวานาสไอตัวแสบตัวนี้อีกแล้วนะครับช่องทางในการรับชมนะครับทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนเกมสักหน่อยหนึ่งนะ โดยเจ้าบ้านม้าขาวนะครับอิปสวิชทาวน์เนี่ยผลงานนัดล่าสุดเป็นการบุกไปเสมอกับเพื่อนรักสีน้ำเงินของเราอย่างเชลซี2-2 ตอนนี้นะครับรั้งอยู่อันดับที่ 18 ของตารางมี 21 คะแนน ซึ่งตามหลังโซนปลอดภัยถึง 14 คะแนนด้วยกัน ก็น่าจะรอดยากนะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 ฟอร์มก็ค่อนข้างป้อแป้ ด้านทีมเยือนไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับนัดล่าสุดเนี่ยโชว์ผลงานสุด masterpiece นะครับบุกไปย้ำแค้นเอาชนะเรอัลมาดริดถึงถิ่นซานเตียโกเบอร์นาบิว1-2 รวมผล 2 นัดเนี่ยก็ล่อไป5-1 นะครับในขนาดเรอัลมาดริดเนี่ยปิดหลังคานะครับเนี่ยแต่ว่าผลงานในลีกนะครับนัดล่าสุดเนี่ยทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป1-1 ตอนนี้นะครับรั้งอยู่รองจ่าฝูงของตารางมี 63 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างผู้พี่ๆลิเวอร์พูลไกลถึง 13 คะแนน ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นการชนะถึง 3 เสมอ 2 แล้วก็ไม่แพ้เลย ซึ่ง 2 นัดที่เสมอเนี่ยก็คือเป็นการเสมอ 2 นัดหลังสุดในลีกนะครับขณะที่ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่พบกันของทั้ง 2 ทีมในทุกรายการนะครับเป็นทีมเยือน Arsenal เหนือกว่าพอสมควร โดยชนะได้ถึง 4 แล้วก็แพ้ไปแค่ 1 เท่านั้น ซึ่งนัดแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็น Arsenal นะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 เมื่อช่วงสิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนอีก 4 นัดก่อนหน้านี้นะครับก็มีเจอกันในลีกคัพหรือว่าปัจจุบันเป็นคาราบาวคัพนะก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะแต่ Arsenal ก็เข้ารอบเพราะว่าชนะมากกว่า ส่วนอีก 2 นัดนะครับผมก็เป็นการเจอกันในช่วงพรีเมียร์ลีกที่ตอนนั้นเนี่ยอิปสวิชยังอยู่นะครับย้อนไปเมื่อ 22 ปีที่แล้ว ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์ทีมของคีแลนแมคเคนนานะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมทั้งซีโดซี่ออกเบเน่เวสลีย์เบิร์นโอมารีฮัชชินสันแซมมี่สโมดิตอาริยาเน่มูลิสคาเวนฟิลิปแล้วก็เจเดนฟิโลเจนนะครับผมส่วนนักเตะรายอื่นๆนะครับก็พร้อมลงสนาม โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กพาเมอร์กองหลัง 4 คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นดาราโอเชจับคู่กับคาเมลอนเบอร์เกตแบ็คขวาเป็นอักเซลตวนเซเบ้แบ็คซ้ายเป็นลีฟเดวิดมิดฟิลด์คู่กลางนะครับใช้เป็นแซมมอสซี่จับคู่กับเยสคายุสเต้ แนวรุกนะครับ3คนทางขวาเนี่ยเป็นเบนจอห์นสันทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแจ็คคาร์กมีฮูริโอเอนซิโซนะครับเป็นเพย์เมเกอร์หน้าเป้าก็จะเป็นจอร์จเฮิร์ต มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะยังไม่มีชื่อผู้เล่นอย่างกาเบรียลเชซุสทาเคโรโทมิยาสุพี่แขกาเบรียลมากันเยสเจ้าลิกกี้ริคาโดคาราฟิออรี่แล้วก็คายฮาแวร์ตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมก็มีพี่จอจอจินโยนะครับในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในส่วนตัวหลักคนอื่นๆนะครับก็พร้อมลงสนาม โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับทีมเยือน Arsenal โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ชุดเดียวกับที่เจอกับเรอัลมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คือจัดเต็มไปก่อนแล้วพอได้สกอร์ที่ต้องการเนี่ยก็ค่อยเอาตัวสำรองลงไปก็จะมาในระบบเก่งนะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายากองหลัง 4 คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับยาคูบคิวิออแบ็คขวาเป็นยูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นเจ้าหนูไมลูอิสเกลี่แดนกลาง 3 คนนะครับก็เป็นพี่หมึกปาเตกับน้องข้าวดีแคนไลท์เป็นมิดฟิลด์คู่กลางโดยมีกัปตันมาตินโอเดกาดเป็นเพย์เมเกอร์แนวรุก 3 คนนะครับทางขวาก็เป็นน้องบีบุกโยซาก้าทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเจ้ามาร์ตี้กาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้า false nine นะครับก็จะเป็นน้องเมมิเกลเมริโน ทีนี้มาดูในส่วนวิเคราะห์คาดการเกมกันนะครับผมโดยเจ้าถิ่นม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับในเวลานี้เนี่ยต้องกัดฟันสู้อย่างเลือดตาแทบกระเด็นนะครับโอกาสตกชั้นเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับเพราะว่า ตามโซนปลอดภัยเนี่ย 14-15 คะแนนก็ ถ้าตามทฤษฎีอ่ะยังพอมีโอกาสแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะครับก็คือต้องชนะรวดทุกนัดโดยลุ้นให้เวสต์แฮมเนี่ยต้องแพ้รวดเช่นกัน ด้านทีมเยือนไอปืนใหญ่ Arsenal นะครับตอนนี้ก็กำลังได้ใจหลังจากที่บุกไปชนะเรอัลมาดริดถึงถิ่น2-1นะครับก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ส่วนในลีกนะครับถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็คือยากแล้วแหละที่จะได้ไปลุ้นแชมป์กับพวกพี่ๆเขานะเพราะว่าแต้มตามเยอะเกินไปนะตอนเนี้ยเราต้องมาพะวงอันดับ3มากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยตามห่างเราอยู่แค่4คะแนนเท่านั้น ในส่วนรูปเกมนะครับเชื่อว่าทีมเยือน Arsenal เนี่ยจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ส่วนเจ้าบ้านอิปสวิชนะครับก็อาจจะตั้งรับและรอสวนแต่โดยพื้นเพเนี่ยอิปสวิชเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทีมที่ตั้งรับนะครับผมก็เป็นทีมสไตล์บุกเหมือนกันเกมนี้ก็อาจจะมีเกมรุกที่สู้กันอย่างสนุกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเชื่อว่าทีมเยือน Arsenal เนี่ยมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่กำลังได้ใจด้วยนะแล้วบวกกับต้องพะวงกับอันดับ3ที่มันตามมาด้วยหลายๆอย่างนะครับผมกดดันนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าเกมเนี้ย Arsenal เนี่ยจะต้องเอาเหมือนกันนะอาจจะแบบเอากำลังใจจากเกมที่บุกไปชนะเรอัลมาดริดมาได้เนี่ย มากระตุ้น สกอร์ในเกมนี้นะครับผมคิดว่า Arsenal เนี่ยจะบุกมาชนะถึงถิ่น2-1หรือท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลองมาทายสกอร์เล่นๆกัน ทีนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมสักเล็กน้อยนะครับ โดยอาร์เตต้าพูดถึงการต่อสัญญาใหม่กับพี่หมึกปาเต้ไว้ว่า มีความคืบหน้าเกี่ยวกับผู้เล่นทุกๆคนนะ ผมจะปล่อยสิ่งนั้นให้กับอันเดียแบต้าในการตัดสินใจและพูดคุยกับมัน ผมมีความตั้งใจมากๆที่จะเก็บเขาเอาไว้ ผมจะปล่อยสิ่งนั้นให้กับอันเดีย และสโมสรทำให้มันมีความก้าวหน้า อาร์เตต้าพูดถึงการที่ไคฮาแวร์ตจะกลับมาในรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึก Uefachampionsleague เอาไว้ว่า ผมคิดว่ามันกระชั้นชิดไปหน่อยนะ แต่ถ้าผมจะต้องเดิมพันกับเขาว่าเขาจะกลับมาได้เร็วกว่าที่คาดเอาไว้หรือไม่ ผมจะบอกว่าใช่ วิธีการที่เขาทำงานในทุกๆวัน เขาอยู่ในโรงยิมนั้น โดยทำการผลักดันทุกๆคน คุณไม่สามารถจะฉุดรั้งเขาเอาไว้ได้นานมากนัก นักข่าวก็ถามต่อไปอีกว่า การเอาชนะเรอัลมาดริดแบบน่าประทับใจมากๆ สามารถจะช่วยได้หรือไม่ตอนพยายามเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ๆ อาร์เตต้าตอบว่าเราโชคดีมากๆ เนื่องจากเราอยู่ที่สโมสรฟุตบอล ซึ่งในทุกๆ ครั้งที่ผมได้พูดคุยกับผู้เล่นทั้งหลาย พวกเขาต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมัน การเอาชนะเรอัลมาดริดคือบางสิ่งที่อาจจะสร้างความกระตือรือร้น ให้ใครเนี่ยอยากย้ายมาก็ได้ สร้างความเชื่อถือมากขึ้น ความจริงที่ว่าโอเค ผมต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนเหล่านี้ เนื่องจากสโมสรอยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วเราแข็งแกร่งมากๆกันอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถจะดึงดูดผู้เล่นคนไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราก็มาดูกันนะครับว่า Arsenal ของเราเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ